ตู้บุญเติมของเรานะครับ เราจะมาทำการเช็คเครดิตเงินคงเหลือนะครับ ว่าเครดิตเงินคงเหลือในตู้บุญเติมของเราเหลือเท่าไหร่เนาะ เรากดเข้าไปที่หน้าจอก่อน หน้าจอทุกคนจะเป็นประมาณนี้นะครับ วิธีการเช็คเงินคงเหลือนะครับ เราก็กดเข้าไปที่แลกแต้มนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราเคยทำการทำธุรกรรมกับตู้บุญเติมนะ แล้วก็กดยืนยันนะครับ หมายเลขนี้อาจจะเป็นการฝากเงิน อาจจะเป็นการจ่ายบิล อาจจะเป็นการเติมเงินเข้าบัญชีทรูมันนี่อะไรก็ช่างนะครับ เรากดเข้าไปเลย มันจะ
กรุณาเลือก
อิงไว้นี่นะครับ เงินคงเหลือของเรานะครับ73 บาท แล้วก็แต้มสะสมแต้มสะสมผมไม่เคยใช้ แต่เงินคงเหลือเครดิตคงเหลือผมเคยใช้ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาทุกคนเอาเงิน 73 บาทนี้ มาทำการเติมเงินเข้าบัญชี True Money เนาะวิธีการเติมเงินเข้าบัญชี True Money ผ่านตู้บุญเติมนะครับ กดเข้าไปที่ True Wallet กดยืนยัน รอสักครู่นะครับ กดเข้าไปที่เติม Wallet
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
กดเข้าไปที่ Wallet ที่เราต้องการเติมวันนี้จะเติมเข้าบัญชี True Money ก็กดตรงนี้นะครับ ปึ้งเนี่ย ปึ้ง
กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์
ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราลงทะเบียน True Money Wallet นะครับ
ระบบจะไม่คืนเงินให้กรณีท่านใส่หมายเลข
แล้วกดยืนยัน
กรุณาเลือก
จะมีจำนวนเงินให้นะครับ มีทั้งหมด
ต้องการ
5จำนวนเงินนะครับ ซึ่งแต่ละจำนวนเงินก็ค่าธรรมเนียมแตกต่างกันไป เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่าค่าธรรมเนียมแต่ละจำนวนเงินเท่าไหร่เนาะ วันนี้จะเติมไปที่ 45 บาท
ตู้บุญเติมมีบริการฝาก โอน จ่ายบิล ตลอด 24 ชั่วโมง กดปุ่มเพื่อลุ้นรับค่าโทรฟรี
ไม่ลุ้น
กรุณาตรวจสอบข้อมูลของท่าน
นี่นะครับก็จะมีข้อมูลให้เราตรวจสอบนะครับ ว่าเป็นบัญชีตัวนี้เนาะ
หากถูกต้องกดยืนยัน
จำนวนเงินเติม 45 บาท ค่าบริการ 5 บาทเลยนะครับท่านผู้ชม เรามีเครดิตเหลือ 73 บาท เราไม่ต้องใส่อะไรเลยนะ เรากดยืนยันไปเลยนะครับ เห็นไหมเครดิตเงินเหลือเนี่ยจะเติมเข้า ไม่ต้องใส่อะไรเลย กดยืนยันเลย
ระบบกำลังทำรายการ กรุณารอสักครู่ค่ะ ดำเนินการเสร็จสิ้นขอบคุณที่ใช้บริการบุญเติม
นี่เงินเหลือของเราก็ยังเหลืออยู่นะครับท่านผู้ชม ยกเลิก แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากเอาเงินคงเหลือไปทำการเติมเข้าบัญชี True Money คนอื่นได้ไหมบาทนะครับ เราจะใช้ 23 บาทนี้ แต่เราจะไม่เติมเข้าบัญชีเมื่อกี้นะ เราจะเติมเข้าของอันอื่น ดูซิว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะครับ เราจะเติมเข้าเบอร์ของเพื่อนเรานะครับ
กรุณาเลือกรายการ
มาหน้าแรกอย่างนี้นะครับ วิธีการเติมเงินเข้าบัญชี True Money เราก็กดเข้าไปที่เติม Wallet กดยืนยัน เติม Wallet
กรุณาเลือกรายการที่ต้องการ
จากนั้นก็จะมี Wallet เยอะแยะมากมายเลย เรากดเข้าไปที่ True Money นะครับ ตรงนี้ปึ้ง
กรุณาใส่หมายเลขโทรศัพท์
ใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับซึ่งเราจะไม่ใส่หมายเลขเมื่อกี้นะเราจะใส่อันใหม่นะครับท่านผู้ชมเป็นเบอร์ของเพื่อนผมเองนะครับ
ระบบจะไม่คืนเงินให้กรณีท่านใส่หมายเลข กรุณาตรวจสอบหมายเลข
แล้วกดยืนยัน
กรุณาเลือกจำนวนเงินที่ต้องการ
เติมเราจะลองเติม10 บาทนะครับมันจะมีค่าบริการนะ
ตู้บุญเติมมีบริการฝาก โอน จ่ายบิล ตลอด 24 ชั่วโมง กดปุ่มเพื่อลุ้นรับค่าโทรฟรี
มาลุ้นไหมไม่ลุ้นนะครับ
กดปุ่มกรุณาตรวจสอบข้อมูล
นี่นะครับก็จะมีหมายเลขโทรศัพท์นะครับที่ลงทะเบียนทรูมันนี่ก็คือของเพื่อนผมค่าบริการ2
ถูกต้อง
บาทเนาะต้องใช้เงิน12 บาทนะครับท่านผู้ชม ไม่สามารถใช้เครดิตเงินคงเหลือได้นะเบอร์ใครเบอร์มันจริงๆนะครับท่านผู้ชมเราจะโมเมมาเอาเงินของเขาไม่ได้นะครับ